ยาจนนี่
จอนนี่เลิกได้บ่จอนนี่
สต็อปบ่มี
เลิกสูบได้บ่ เลิกสูบจะเอาเงินให้
สต็อปยาสนี่
สบาย
ฮะ
ถ้าข่อยมาสองมื้อบ่เห็นเจ้าสูบยาข่อยสิเอาเงินให้
เท่าไหร่
สิบพัน
สิบพัน
อุ้ย
สิบห้าพันก็ได้
<laughs>
แสนข่อยสิให้นะ
แสนหนึ่ง
เออ
เออเอาบ่
แต่ใครคอยอ่านอันนี้เด้ จะใคร
โอ้มันบ่มี
คันว่าเจ้าบัวได้สูบยา
เด้จะใครเด้
ประโยชน์
ถ้าเจ้าบ่สูบยาได้จักสองมื้อนี่เอา
สองสามมื้อ
มันเลิกยาได้ยา
ยาได้บ่
ได้
ทุกชนิดแล้วข่อยสิให้บ่ได้หน่อยเป็นแสน
แสนกีบ
อ่า
บ่เอา
บ่เอาหลายโพดบ่
บ่กุ้มค่า
อ้าว
ลงทุนมาหลายแล้วบ่
อืม
ลงทุนมาหลายเลย
เป็นร้อยสองร้อยล้านเลยเขาลงทุน
ลงทุนมาหลายเลย
เออสองร้อยล้าน
แสนหนึ่งบุคุ้มค่าบ่บอส
คันว่าแสนบาทข่อยก็ยังบ่เคยเห็น
อืม
แสนกีบนี่แล้ว
ข้อยเคยเห็น
อืม
แสนกีบนี่แล้ว
ข้อยเคยเห็น ตู้ธนาคารหับนับเงินสิเจ้าเคยเห็นบ่
จะเคย
แม่นบ่
น่ะเขาติดเป็นกล่องเป็นแกดเป็นแกดโลก ยามสิเจ้าบ่เคยเห็นเคยเอาจากห้าแกดนี่เอาบ่หลาย
มาซอยพอลุงไม่ได้เธออย่าไปก้นนะเหงานั่นนะ
ฮะ
เอาโอเค
บ่
ให้ลุงไปซอย
การเปื้อนบ่
พี่น้องเนาะพุ่น ปีนภาพมาบัดนี้ก็ได้
เปื้อน
บ่เทิดบ่ได้อยู่ซื่อๆแล่นลงไปเฮ็ดพุ่นน้ำ ขยันพี่น้องเอ้ยบ่เทิด
เวลาพักสูบยาได้นะนะ
<laughs> ก็เสียบดักดักเลย
ลงมาสูบยาจากขึ้นอันเทิง
อย่าสู้
หลังคาเมื่อกี้นี่เนาะ
อ่า
ลงมาสูบยาบัดแล่นไปปลูกอันนั้นได้พี่น้องเอ้ย
ความผลตกเราวะ
เออ
บ่ได้ผมบ่ได้หยังเนาะ
เอาหาคนต่อมันออกบ่ได้เนี่ย
ไอ้เทิด ไอ้เทิดเราเคยใส่เพียกบ่
แม่น
เราเคยได้ใส่เพียกเอาเหือพายพายเหือพอพายเหือนะก็เอาหัวมันไปก่อน
นี่พี่น้องเนาะ สูบยา บ่เทิด ก้นต่อมันออกบ่
ไปเอาก้นมันไปก่อนไปพายกลับ
เอ อ
ต่อหญ้าละมื้อ
หลัง ฮะ
ก้นต่อเนี่ยรับเมินอันนี้มันแห้งแล้วก็
ฮะ ฮะ ไปอยู่บ้านกระเบาเซ่นะ
โอ้ตัวนี้ต้องได้ไปจูดพุ่นแล้วนี่บ่เทิดเอ้ย
เออเออ
จูดตัวกองนะเงาไหม้นะ จูดอยู่นี่มันสิใกล้เฮือน
เขาจูดที่ละน้อยเอา
ครับแต่ได้แดดร้อนแล้วบาทในพอแพทย์ค่อยดีใจดิ
ดินดำดินงามอยู่ปลูกผักปลูกหญ้านี่คักอยู่ ดีใจดีใจ
ฝนตกมาก็บ่เปียกบาทนะ
อ้าตัว
ยิ้ม
บ่เทิด
แล้วพาคังอีก
ดีใจ ทางน้องสบาย
ขาข้างเพิ่นกำลังมาส่ง
บัดเออขุดอันนั้นออกบ่
รออยู่เดี๋ยวนะขาข้างมีอยู่แล้ว
คุณต่อหญ้าละมื้อ
มันบ่ตายบ่เฮาชับเลยเฮาเสียบเลย บ่ตายเนาะ
บ่ตายบ่ได้กลหากบ่ได้กลเหงาดิ
เออโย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 
พ่อใหญ่เพิ่นเอาไม้ขึ้น
พ่อใหญ่เพิ่นเอาไม้ขึ้นทางนี้เนาะ
พญายนี่แหละเป็นคือพ่อคาเตียงมือน่ะนะ
เออ ฮะ
เออเป็นคือน้ำเบาของมือน่ะ
เป็นจะได้เป็นจะได้เอามา
ฮะฮะ โบ
เอาภาพสบายก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย พ่อแผนยังบ่ได้ถ่ายภาพสบายครับ
พักผ่อนลงมาสูบยาบัด คนหากไม้น้ำ
แม่
ค่ะสูบยาพิษอะไรก็จะขึ้นไปดำเนิน ต่อข้าว
เอา
มุ่งสังกะสีต่อ
สบาย มีหยังสิเว้าอีกบ่นี่
บ่มีมีแต่สิขอเงิน
เอ้า
ฮะ
บัดนี้ เงินมาแต่ไสเฮ็ดเฮือนให้แล้วนี่นะ
พอไปเฮ็ดหยังเงินเนาะ
แม่น
ยาก็มีสูบแล้วก็ซื้อให้แล้วนะ ซองเขียวเห็นบ่พอแพทย์
เป๋ายาซองเขียว สูบหน่อยๆแหน่สูบแต่ยาหลาย
บ่แม่นยาสองเกี้ยวยาจนนี่
จนนี้เลิกได้บ่จนนี้
สต็อปบ่มี
เลิกสูบได้บ่ เลิกสูบสิเอาเงินให้
สต็อปยาสนี่
สบาย
ฮะ
ถ้าข่อยมาสองมื้อบ่เห็นเจ้าสูบยาข้อยสิเอาเงินให้
เท่าไหร่
สิบพัน
สิบพัน
อุ้ย
สิบห้า
<laughs>
แสนก่อยสิให้นะ
พันก็ได้
แสนหนึ่ง
อ่า
เออเอาบ่
แต่คันคอยอ่านอันนี้เด้
โอ้
คันว่า
ไปเด้
มันบ่มี
เจ้าบัวได้สูบยา
จะไปเด้
ประโยชน์
สองสามมื้อ
ถ้าเจ้าบ่สูบยาได้จักสองมื้อนี่เอา
มันเลิกยาได้ยา
ยาได้บ่
ได้
ทุกชนิดแล้วค่อยสิให้บ่ได้หน่อยเป็นแสน
แสนกีบ
อ่า
บ่เอา
บ่เอาหลายโพดบ่
บ่กุ้มค่า
อ้าว
ลงทุนมาหลายแล้วบ่
อืม
ลงทุนมาหลายเลย
เป็นร้อยสองร้อยล้านเลยเขาลงทุน
ลงทุนมาหลายเลย
เออสองร้อยล้าน
แสนหนึ่งบุคุ้มค่าบ่บอส
คันว่าแสนบาทข้อยก็ยังบ่เคยเห็น
แสนกีบนี่แล้ว
ข้อยเคยเห็น ตู้ธนาคารหับนับเงินสิเจ้าเคยเห็นบ่
จะเคย
แม่นบ่
น่ะเขาติดเป็นกล่องเป็นแกดเป็นแกดโลก ยานสิเจ้าบ่เคยเห็นค่อยเอาจากห้าแกดนี่เอาบ่หลาย
มาซอยพอลุงวินัยเถิดอย่าไปก้นนะเหงานั่นน่ะ
ฮะ
พอแล้วบัดนี้มาอันซอยทางพ่อลุงเพิ่นก่อน เพราะว่าพ่อลุงเราบ่มีผู้จับนำทางนั้น
เออ อ่ะ คนละสนเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไอ้ คอสิเจ้ามีปองอยู่บ่อยู่นี่น่ะคอยมีลีนอยู่นี่น่ะซ้ำนี่ยาว
ลิ้นนะ
ลีนลีนอยู่ใน อยู่ในอยู่ในคออยู่ในนี่
ผู้ ผู้ใดสิมีคอผู้ใดสิเป็นปอง
น่ะ เจ้าบ่มีดอกคอยมี
ใส่ใส่พุ่นก่อนก็ได้เฮาอ่ะ
บ่บ่เอาขึ้นไว้จับใส่ดอก
น่ะคอยมีลีนเซยคอยถึกยังคอยถึกคอยถึกเบ็ดแม่ป่า
เบิ่ง
แม่นบ่เก็ดแมวป่า
เออ เบ็ดเบ็ด
เบ็ดแมวป่า
แม่ป่า
ว่าดอก
อืม
ช่างเว้าแท้
น่ะ
เข้าไปทั่วแท้
นี่คอยถึกนี่นี่
เว้าไปทั่วทีป
ฮ่า
ใส่คือเก่าอ่านแล้ว
ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า
เป็นยัง
แค่สังกะสีนะเอาสังกะสีแผ่นหนึ่งผมจะใช้ พอมัน
เป็นสีขาว
แปดเก้าเออเออ
มันเป็นยัง
กูโตแห้งแท้น่ะ
โหดแท้เนาะ
ผ้ากิน
นอกเลย
แม่นเขาสลันไม่มิก
ให้หให้หุ่น ขอบคุณเราแท้ พูดกับหมู่บ่เนี่ย อ่า
เออบักอันนี้ฮู
เออพู้นบ่เทิดขึ้นไปแล้วพู้นพี่น้องเอ้ยตอก
ตาในในในหน่วยฮูก็มี
อ้าย
เราลูกแผ่นอ่าตัวเลขเป็นเป็นสีขาวเพิ่นอ้างว่า บ่ทุก
พอลูกเพจเรา
อ่ะ
สูตรนั้น
เป็นยังนะ
คารวะ
คารวะ
คารวะพ่อลูกแพทย์ตัวเลขเป็นสีขาว
สูตรนี้เด้
ขอคารวะ
บ่
เพิ่นโพสต์เลื่อนลง
ก็
แม่น
มาให้เบิ่งหน่อยได้กี่นี่
เรื่องลงมา
คารวะได้ได้
ไปอาดสำคารวะจ้ะนะ
ในสายต้มหอยน่ะ เบิดแล้วต้มหอยนะ
ใช่
นี่
นี่ปะ
มือคอยเด้
แม่นเพิ่นสิชื่อสปอนเซอร์นะ
มือไว้เด้นี่เนาะสิกดคน
มามามาที่ไปชื่อสปอนเซอร์นี่
สบาย
ฮะ
เพิ่นเพิ่น
เบิ่งมือคอยมันบ่เพียงนะ
ออกมาห้างค่าก่อน
สบาย
ใจฮ้อนแล้วอีบ่
โดย
ใช้อัน
อูนี่
เดี๋ยวฮอน
ใจเย็นๆขึ้นน้ำลวกไก่นี่
ต้มหอยนะเบิดได้
เสียตา
แต่ห้อนคือก้อนน้ำแข็ง
ฮัลโหลฮัลโหล ขอฟังเพลงนะจ้า
ใจเย็นๆกระดำลูกไก่ใจฮ้อนๆคือก้อนขี่มา
มันก็ทายให้กันว่าจะไปอะไรเนาะ
เดี๋ยวก็ที่ขอลอง
บ่แม่น
ก้อนขี่มาบ่ใจฮ้อน
ผู้ใดแอลรูดเด้อมาหาคอยเด้อคอยมีหางยาดี
ยานุคุมบ่
เอากระโปงมักพร้าว แต่คอยมีหางยาดี
ยายังก็ดีโรคตับนะ
ดีโรคไตบะ
อ่ายายัง
คอยบู
เราเห็นยังนะเราไปอยู่ยังทางน่ะ
คันผู้ใดผู้ใดแอลรูดเด้อไปหาคอยโลด
เถิด อาจจะมุ่งไปทางไหนน่ะ ฮะ
อิหยัง
ถามพ่อลูกแผดได้ไหม
บ่ได้มุงทันได้มุงไหน
นานบักเทิดเป็นพี่เปรตแหละ
เราขึ้นไป ให้ลิงกูบ่
บ่มีหัวแหละ
จำลองเหตุการณ์
จำลองวัดเบิ่ง นี่
เกียงเขาเอิ้นว่าเกียงสังกะสี
แม่น
เกียงไว้ก่อเฮือนนั่นน่ะ
บ่แม่เกียงนั้นนั้นคนละเกียง
แม่นบ่ คนละเกียงบ่
อันนั้นเกียงด้วย ตะปูนนั่นนะ
เอ อพ่อคำไพ่นี่จักอะไร
โดยสบายดีสบายดี
เฮ้ยสบายดี
นี่ละพี่น้องนาย
อ้ายในไส้ข้าวคายน้ำมันรถไถเด้
สิไปใช้ช้าง
อ้าว สิเฮ็ดหยังน้ำมันรถไถฮะเอามาใส่ตะเกียงบ่
คอยสิไปเฮ็ดตะเกียบ
เออ
เอา
นี่โซลาร์เซลล์เองคักแหละผู้ใดสิเอาตะเกียง
ได้นี่ โซลาร์เซลล์บ่หุ่งบ่
บอกคอยอยากไต่ตะเกียบ
อะ
ยังสิได้ย้ายมาอยู่เด้อโซลาร์เซลล์นะ
โซล่าเซลนี่ได้จะง่ายมาเนาะ
แม่
แม่นเฮ็ดเรือนแล้วก็จะย้ายมาไว้เรือน
แมน เพื่อนแล้วสะก้อนพี่น้อง
เหมาะได้มีผมมีอย่างไรเพื่อนชาวใบ
คักคักคัก
ผมดู
แลอันนั้นก็
ได้เตียง
เอ
มั่งอันนั้นก็
นี่แฮงคักเนาะอัน
อมีคนส่งหาบอบอสแล้ว
ช่องยังนะ
แอปชื่อเลข
แมน
<laughs>
เพราะว่า
เขาไอ้เทิด
มาแล้ว
บาบอสเพิ่นเคยซื้อเล็ก
ไปตัวซื้อเลขมือนั่นนะว่าบ่ได้ถึกเลขก็ว่าถึก
ได้อาจารย์เด็ดแล้วบอบอส
แม่นบ่
กับลุงคอยเออถึกสามแสน
แล้วมานี่เลขเชียวยังเธอสบาย
โบ
บ่จักเลย
อืม
บ่ได้เงินแล้วเพิ่นเว้าแบบนั้นเนาะ
บ่ได้คอยก็ได้เงินใช้คลิปเอ้ย
บ่ตอบกันบ่บ่เถิดตัวนี้
เอ้า มันพูดออกอย่างนี้
เออเออเออ
จะจุกเลย
มือของมือมันถึก
พะไยพะไย นั่นพะไยใส่ปุ๋ยน่ะ
เราเผางัวแล้วเรายันงัวไปกินข้าวเพิ่น
หม้อเราใส่ปุ๋ยน้ำ
คันใส่ข้าว
ผู้นายเหลื่อมผู้ ผู้นายก็เอามาค้ามนะนะนะผู้นะ
ใส่ ใส่ข้าวสาม
ไอ้บอสฮอดอันชิปแหละ
ขึ้นมาอีก
อะไร
สูตรตัวน้ำมอเตอร์นั่งนี่นะ
ก้อนขนมฮอดชิปแหละ
โมเมนต์
เขาอยู่ไปห้อยไอ้สั่งเขางงคอยเคยไปกินน้ำมัน
ยืบบ่ได้เลยนะ
เคยกินน้ำก๊อกอยู่หันไอ้จะเคยกินบ่น้ำก๊อกอยู่ไปห้อยไอ้สั่งอยู่ในกลางดง
ฮะ
บ่แล้ว
บ่แล้ว
มีน้ำก๊อกแล้วมีมีมีเตาถ่านพร้อมแล้วก็มียังแน่
ไปสิ
คันว่าใส่สามแล้วบัดนี้แทกเบิ่งไม่
มีส้นยางน้ำอยู่หัน
เส้นพอแพะ แทกเบิ่งไม่เส้นแล้วยังเหลือเท่าใดแล้วเฮ็ดคันใดบัดนี้
แล้วก็มีกกไฮใหญ่น้ำอยู่หันมีผักน้ำน้ำ
แม่นแม่นพูดเนาะตัดเอาสูตรนั่นก็ได้จากกูยาวเติบเคยบ่
แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาจะเฮ็ดอันนี้กัน
เพราะว่าตัดตัดส่วนนั่น
เฮ็ดแม่มันเนาะ
ได้สามตัวได้สาม ได้สามพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็อยากได้เป็นหัวกันไดได้ อยากให้ป้าไปเลยนะ
เออพอแพทย์ไปเลยล่ะ <laughs> พอแพทย์เมื่อดงพุงเลยเด้อ
อันนี้บ่
<laughs> เฮ้ย
เอาค้อนอันลายพอแพทย์นะตีอันมันจังบ่พลาดนะ
ค้อนดูดตัว
จะเฮ็ดแม่กันไดเนาะ
โอ้ย
เป็นหยังวันนี้สิบอกเลขกันบาบอสบ่
บ้านใหม่ก้อนจังสิพอเลขเนาะครับ
อืม
เอา
พอลูกแพทย์ย่าง
จะได้ครับอ่า
ย่างขึ้นแบบเท่แท้นะ
เว้าหยังกันแน่ข่อยยังบ่ทันได้เว้าช้ำ
ถ้าชาวใบแล้วว่าเจ้าเมื่อบ้านดงพุงเหรอวะ
โอเค
<laughs> ไปบ่ทันได้เมื่อ
สบายก็ได้ขอตัวขึ้นไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกัน
บ้านโคกคุณบ้านพอแพทย์เนาะ
วันโคกเพิ่นได้สบายเอ้ย
ใหม่คลิปหน้าคลิปหน้า
มันโคกปะไว้นี่
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
บ่
แม่
พ่อแม่พี่น้อง
แล้วโคกใหญ่
โคกประวาเชติ โคกกะลนเชติ
ไม่ยังเดี๋ยวจะเสร็จพอแพะ
ไม่นะ
ลงไปเมื่อกี้นี่นับอยู่บ่
ยังยังยังทันได้นับ
เพราะว่าเราจะได้
สามสี่เซนนี่แล้วห้าเซนนี่แล้ว
สอง สามสามเซนนี่เนาะตอนที่เห็นอยู่สามเซนทางจ่ายนี่
ห้าเซน ทางเครื่องนี่ใช้สามพอแล้วนี่
สี่เซนเนาะ
ยังยังห้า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 
แม่นบ่ตอนนี้ยังเหลืออยู่สี่เซนบ่ เหลือหาบ่
ที่สองสี่หกหกเซนพุ่น ส่วนพุ่นเด้
เรื่องเช่นมันอ่า
สองสามสี่ห้าหก
แล้วเฮ็ดยังกว้างแต่เด็กรอนี่นะ
ยังหกเซนพี่น้องเลย
กว้างบ่เข้าบ่เอาบ่มันบ่คักบ่
กว้างมันบ่คักบัดนอนบัดนอน หอมๆสองคนกองกันเนาะอยู่แล้ววะ
ยันฝนสาดเข้ามาเด
บ่หยอกสบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
้ คักแล้วอันนี้นะสบายคักแล้วคักแล้ว
มันกว้างบ่ดีบ่ไว้เครื่องไว้ของก็ได้หลายนะ
เออจับเลยบ่เถิดจับแน่นเลิศ
แล้วนี่นี่ก็คอยเช็คคิดภัยนี่นี่
เอาตะปู
กันว่าเด้อ
บ่ใส่โม่บ่บ่เถิด
ตอกถึกตะปูพอแผ่น
โอ้
เรียกไม่เลย ตอกแบบว่ามัน
จบแล้วเปลี่ยนทันที
ถึกจนจนถึกกันเอง
ไปใช้นะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยตี
เพื่อนเจ้า
อย่าปากอย่าติ้งอย่าหายใจเพิ่นเว้าเด้
งานออกเลยตัวนั้นงานออกเลย
จากลองเลยสิเจ้ามุ่งอันนี้นะสิเจ้าสอดนี่จากลอง
อันนี้เป็นแล้วเนาะ
ต้องถามถามบ่เถิดเด้อ
เออ จากลองไอ้เธอจะใส่นี่จากลองจะสอนนี่
สองร่องบ่สามร่องบ่เถิด
ลองแพ้แล้วจากลอง
อืม
เราอยากจักได้แบบนี้นะ
อะไรยังอะนะ
จะได้สบาย
หนึ่งศูนย์เก้าบ่
หนึ่งศูนย์เก้าบ่
บ่แม่น
แม่นบ่
หนึ่งศูนย์เก้า เลขบ่บอกเลขบ่นะ
บ่แม่น
เด็กเด็ดเด็กเด็ด
โอ้ยเอาไปแก้เสื้อก็ได้ก็เจ็บนี่
แกเชื่อกับบ่เทิดแล้วแกเป็น
ไปหาลิ้นน้ำก่อน
ดินน้ำในสาย
อุ้ยวังหู
ป๊าดโต
รถกันจ้ากว่าสีดินน้ำบ่หนาวบ่
โห โอเคพี่น้องเอ้ยบาทนี่พู
โอ้โอ้โอเคมันตัดขาด
อันนั้นสองเหลี่ยมเลยบ่เถิด
ตอกเดี๋ยวว่าว่าเทิดตัวนี้ ยับขึ้นมาอีกได้ตัวนี้
เงี้ยวเงี้ยวขึ้นเงี้ยวขึ้นเลย
หันกลางหันกลาง นี่
มันแม่นบ่บักเถิดนี่นะ
เจ้าเจ้าไปตูดข้างในก็ได้ข่อยชูขึ้นมาทางนี้นะ สิมาตอกเลยป่ะ
<laughs> คนพี่ยังมีสองอันเว้ย
บ่เอาไม้ ไม้ต่อยก็ได้
<laughs> โอ้ยใช่
เราสิใช้สามตัวแล้ววะ
สามตัว
ใส่สาม
สามตัวก็
เออ
ใส่สาม
หากลางแล้ว
เพราะมันนั่นนี่ได้บ่ดิพอดี
ยังไม่ถ้าตอกที่ตัวทึงนี่ฮะตอกแล้วบ่
ยังยัง
ตัวเทิงนี่ยัง
ไปอยากได้แจกใส่น้ำเลยเด้อ
คือบ่ตอกตัวทึงก่อนจ้ะ
บ่ยังต่อตัวนี้ก่อนมันจึงมีบอลงอย
ตอกตอกตัวทึงตัวกลางเลยจึงวัดเอาโลดสบาย
ต่อตัวนี้เขาจึงมีบอลงอยใส่
เออ
วิชาการของของเพิ่นไหน
โอ้วิชาการอะไรวิชาการมันเนาะ
กระชั้นนั่งบ่ได้เด้เขาต้องตอกยึดไปก่อน
เอาเด้อเทียมกันเด้อ
เอายับลงมาอีก
เบาดิว่าได้เบิ่งอยู่ทางลุ่มมา
เพราะว่าตัวนี้เขากัน
แน่ดูนี่แน่ดูนี่
ตัวนี้เขากันสิได้ยับลงอยู่แล้วนี่
บ่นะตัวนี้เนี่ยมันสิได้เอายับลงอีกจังน้อยดิ
แม่นมันตอกยากนะฮะ
ที่แล้ว
พี่
เออคนขี้
แม่น
มันต้องได้เอาตัวนี้
ข่อยว่าตอกตัวทึงแหละ
มัน
ไปเปลี่ยนใหม่
ตัวกลางเลยเขาแน่เอาเลยสบายข่อยว่าสะใจข่อย
บ่บ่บ่
บ่ตัวตัวนี้หันเฮาเอา
นะ
ตัวเนยอ่ะเออมาสิบอกภาษาเราตึงแล้วตัวเนยเอ้ย
มาใส่ก็ได้ นี่เอาวาง
ขอที่ขางก็ได้
อ่ะ
เอาสิตอกทางกะสียากได้ไปเลย
แม่น
เอออย่าบอกมาก็ได้
คือเธอเอายับลงมาอีกจังหน่อยเธอ
เออเออบอกบอกแล้ว
เจ้าก็ยอดไป
เฮ้ยใบยังนะ
แล้วก็อันนั้นบ่เถิด
ขึ้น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 
เออได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นรถ
ชุกไปข้างนั้นนี่บ่หน่อยหนึงฮะ
เล็กเนาะฮะ
บ่เถิด
แนมอยู่แนมอยู่
เอาไปพูดอีกหน่อยหนึงว่ะ
เล็งมือดู
เจ้าเอาข้างหนึ่งมันเพียง เนาะ
ได้บ่ได้บ่
ให้กำลังใจทั้งไอ้เทิด
สังกะสีไปใต้ใต้ลองมือ
โอเคป่ะ
เพิ่น
นี่ได้
ดีใจขนาดที่
เบิ่งดูบ่ดิ
ทาง
ยิงไว้อยู่ข้างหน้า
ทางสบายเพิ่นมันดีใจสุดๆดีใจขนาดเลย
อย่า
เพียงบ่แน่มามึงดู
เพิ่นนี่ฮะ
ตัวนี้กับตัวนี้
ยิ้มรักอมยิ้มอยู่ผู้เดียว
บอกไหม
โมแม่นจังได๋หันปิดหน้าไปทางพุ่นหัวอยู่
นี่
ค่อยแน่ก็ว่าโอเคบ่
ไม่เสร็จดิ
เอา
ไม่เศษในสาย
เสียเอาไปยังไม่เสร็จ
เอาอีกนิดนึงเนาะ
ยังบ่แล้วได้น้องใบเอ้ย
อีก
ชุมายังคิดคันใดแล้วก็
เอาอีก
ตอกไม้เส้นตอกผากระจาดแง้มให้เจ้าบนนอน
โอเคโอเค โอเคแล้วว่ะ
กันฝนกันลมให้อีกเฮ็ดประตูให้อีก
ต้องเอาเข้าอีกแล้ว
ยังบ่ได้แม่นมาเสร็จได้ฮะ
ฮะ
แล้วว่าถ้าเจ้าอยากตอกตก
บังกล้องให้ว่าเฮ็ดเตียงนะ
มันบ่พอดีได้นี่นะ
เราดีใจเรายิ้มไปเป้ยอยู่ยิ้มอยู่ในใจเราเดี๋ยวนี้ฮะ
ยังนี่
เอาเข้าอีกนิดนึงจ้ะบ่เทิด
ดีใจ
อีกจังหน่อย
มายืนบังกล้อง
จับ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 บอกเจ้าเห็นเออ
บ่พอดีเออเออพอพอ ลุยไปนี่
นี่นี่
อืม
เจ้าว่ามันใกล้เคียงกันนะบ่พอดีให้
จับเลย
อ่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เบิ้งอะไรหันเจ้าห่ากะละแม่นมาดึงเอาดูนี่ดึงเอานี่นี่
เรียบร้อย
ดึงให้ยัง
ดึงเอาส่วนไม้นี่ลองเบิ่งนี่ แล้วก็ดึงเอาส่วนนี่ใส่นี่เอามันลงแล้วนี่มันก็จังอันดีเนาะ
คือแล้วนะตาเขามันก็คักอยู่ดอกตาก็
นี่แหละ
พอแผดสิลงมาพี่ก่อน
เอาแผลลงไปเล่น
กล้องมัน เอาสิบแปดลง
เราก็จัดยังได้มาอยู่
เยี่ย
ผักกระจาดยังบ่ทันได้มาว่าชั่วโมงหนึ่ง
เอาไว้ใส่โลดแมลงไปสิไปนอนเพื่อนเลย
เป็นมาก่อนเที่ยงค่ำชั่วมื้ออันนี้
เอามาเทิงนอนในเตียงนะ
ป๊าดโตเนาะ
โอ้
โอเคบ่บ่เทิด สายตาถือว่าแม่นยำ
ใส่ตรงเสือเจ้าก็ได้บอเทิร์นแมทฮะ เดี๋ยวมันจะเทือนตกใส่ตรงเสือก็ได้
กระเม็ดไปที่มือนั่นนะเห็นปะ
เอาละ
ไปที่อยู่ในกลุ่มนะก็เอาได้
แน่เดี๋ยวเนาะ
แม่นแม่น
เอา
โอเคโอเค
โอ้ยไปไทยไปปิ้นไปปิ้นมา
คาถาคาถายังก็
ไปใหญ่กับพี่สวน
มันใหม่ด้วยป่ะนี่
โอ้ย ว้าว ว่าไป
แน่น่ะเด้
แล้วบัดนี้ฮะ
ท่านได้ตอบบ่น่ะ
ว่าไปแล้ว
ได้แล้ว
นี่
เล่ๆล่ะ
บ่แล้ว
ยังอันนี้ไอ้กระเบิ้งนู่นนี่
เจ้าตอกแล้วตัวลุ่มน่ะ
ก็ตอกก็ตอกค่ายแล้วก็มันเอาแล้ว
จักแล้วข่อยก็บ่
เออก็ได้แหละ
ฮะ
จักแล้ว
ได้แล้ว
โอเคเลยเราวะ
ของยังอ่ะของหาเงินหาคำได้บ่
ตั้งแต่ตัวเดียวตัวเท่านั้นแล้วถึงตัด
พ่อแอน
ของยังจ้ะ
ก้อนก็ก็มุ้งแล้วบัดนี้
อันนี้เลย
บ่ตัวนั้นเฮาบ่ทันได้ตอกเลย
บ่ฮู้น้ำเจ้าหรือไผฮู้น้ำเฮาบ่บ่
เฮาสิ เฮาสิดึงเอาตัวนี้กับตัวนี้แหละเฮาสิไปดึงเอาตัวนั้นแล้วก็ตอกเลยนะ
เนาะ
ตอกว่าตอกค่ายเอา
หมอมันคือเคิง
ไม่
บ่
กันนะ
บ่เทิดว่าจะไดอันนี้
มันเคิงกันนะนะ
หืม
เนี่ย
ไปว่า
จะว่าในใด
มึง ได้
ไปตอกรถแล้ว
เบิ่งเบิ่ง
ได้ปะ
หืม
ไปตอกรถ
เออ
เอาเลยบ่
ตอกตัวเทิงอะนะ
เออมันเคิงกันเลยไปตอกรถแล้วบ่
ตัวเทิงนะตอกชนนี้แล้วก็ไปตอกชนนั่นโลด
ลูก
เออ
ไล่ตอกตัวเทิงฮะ
ไอ้เด้อ
เอ้ย
ฮ่าไอ้นี่เป็นยังคือแต้มตีแบบนี้วะ
เออแทกตอกตัวเทิงหั่น
เออ
ยับลงมาอีกแล้ววะได้บ่ฮะ
ไปจาก
ได้
มันได้กัน
แมทแล้ว
เออตอกสังกะสียากได้
ขางเอาเออที่ขางเอา
ได้เนาะ
โอเคโอเคโอเค
เออเอาตรงนั้นก็ได้ ถ้าไม่ตีเรือลายได้ปวดคุณ
ต่อไปได้นะ
ต่อข่าวใช่ข่าวตามตูดิ
ช่างกระสีมันก็ละลายพ้นว่า
อันนี้ให้เราเอานี่น่ะ
มันได้มันตอกบ่ได้ได้บ่บอสเด้
นะ
มันเอาตอกสังกะสีบ่ได้
งั้นต่อช่างกระสียากบ่
แม่น ลื่นกับมันอยู่ในพี่มันบ่เป็นหยัง
เออเอาส่วนมันเงินเขาก็ได้
อ่าจันออด
ไปไปเรื่องนั่นบ้านนี่
จะเป็นการร้าย ไอ้จัดเทิดได้มีป่ะ
นี่แล้วจันเทิดแล้วเนี่ย ฮับต่อ
ประหยัดเลยเนาะ
นี่ ลูกไปได้อยู่ในซองยา
ตอกรถน้ำมือเจ้าหันตอก
สบายจะได้เงินงามแล้ว
ตูหัวโลนๆนี่
พอกันน่ะ
ได้เงินงามแล้วสิได้เงินงามดีใจยิ้มไปเปื้อย
จังแนนน้ำมือเจ้าหันตอกรถ
ว่า
แบบนี้ฮะ
ไปวัดพุ่นก่อนวัดเทิดวัดชนพุ่นแหละ
ทั้งที
เออเออ
มาแม่นหามา
เท่าไรเจ้าจื้อบ่สั่น
อือหือ
จะมาแทรกนี่ก่อนเถอะ
จะจื้อแล้วบ่ พอเธอรับเป็นคนเทศสิบ่จื้อ
แต่ละห้องแต่ละห้องวัดเบิ่ง
เป็นอีก
เนาะ
โอ้ธรรมดาได้คนแข่งเนี่ยเป็น
แทรกมาก่อน
เก่งแล้วเนาะ
เก่งอะดีเนาะ นับเลขก็เป็นเนาะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย นี่สบายกระตรงน้ำฝน มาแล้วก็หาแนวมาตรงอีก กิน
ยังนี่นะค่อยมา
น้ำแข็งหิมะแล้วนะ
ค่อยมา
ผู้ใดสิเว้าในนั้นหิมะ หิมะ น้ำก้อน
หิมะว่าวคืออยู่ภูเขาหิมาลัยแท้นี่ฮะ
มาแมน น้ำยังนี่นะ
น้ำแข็ง
น้ำเห็ด
เห็นบ่
น้ำเห็ด
ไม่น้ำก้อนน้ำแข็งบ่
บ่
น้ำก้อนเนาะ
น้ำเห็ด พ่อแม่มาแต่ถึง
เอามือแรงนี่นอนนี่ถ่าเด้อ
อืม
มื้ออื่นจะขึ้นพุ่นแอมผาแอมหยังก่อน
อืม
ประเทศแล้วเดี๋ยวบ่ได้หอมเนาะเฮ้ย กว้างเอาดีได้มึงแน่ประเทศแล้ว
ว่าแล้ว
กว้างแล้วโอเคแล้วซำนี่
สุดยอดอันนี้
คักอยู่บ่เฮือนน่ะ
แพทย์มัน
คักเนาะ
ห่านเนาะ
เออนี่แหละ คักแล้วก็ฉีด
ว่างหนังเพื่อนหนังไพ่อยู่นี่งามครับ
อันนี้อีกบัดนี้ทำความสะอาดจูด เคลียร์พื้นที่ปลูกบ่ผัก
สะอาด
บุก
ยังสิปลูกอยู่เนาะ
เข้าหูเข้าตา
อืม
แต่ว่าต้องเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังก่อนค่อยว่ามันมีงัวอีกเด้
เพื่อ
ก็ยัน
งัวบ่กินดอกคนนะมันเป็นงัว
มันสิเข้ามาเหยียบมาหยังแล้วบัดเจ้าไปพุ บ่ได้
คนน่ะจะว่างัวซะบ่
บ่ได้จังค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป เอาไล่เอาทีละเซตทีละเซตก่อน
ต่อไปนี้จะ
นี่
แล้ว
ป้าแตวก็เรามาเบิ่งแล้วพุ่น
แค่ยาเส้นบ่ไม่
เพียงผ้าห่มไปเพียงไปอยู่พุ่น
เอาพูดจักไอ้นี่มันยังเหลืออยู่
ฮะ
ผ้าห่มมันเอาไปหยัง
ใช้ขาง
เอ้าเพิ่นเอาไปพุ่นซะบ่
เออไปผาดไว้อยู่ผ้าห่มค่ะ
โอ้
บ่สาวสบาย เจ้าไปยังผ้าห่มน่ะ
ข้างละสองสองสี่หก
หึ
บ่เพิ่งบอกว่าบ่ให้ไปเหยียบเฮือนเรา
เส้นหนึ่งได้พอสอง
เจ้าไปส่งเราบ่
อืม
ได้แล้วสองเมตรเนาะ
เอา
แม่น
โอ้
ไปส่ง
ยเพิ่นบ่เว้าดอก
ข้างที่ว่า
บ่เว้านะ
<laughs> เพิ่นบ่เว้าดอก
บ่ให้ไปเหยียบข้อยก็บ่ไปเหยียบคะแนนเราบ่ไปไกลเพิ่น
เฮ้ ยตามไว้ จักอยู่ใจโอ้ยเดี๋ยวๆๆโทรศัพท์พ่อแพะ นี่ผู้พี่น้องเอ้ย
อ๋อมาให้กำลังใจ ลุงบัดนี้ฮะ
<laughs> เห็นบ่หาคิดต่อคิดต่อแล้วข่อยว่าอยู่ถ้าเจ้ายาสักสองมื้อนี่ข่อยสิเอาเงินให้
ขึ้นหน้าไปลายอยู่ฮะเนาะ ใกล้อย่างแล้วเลยฮะพักกันเล่นมือช่วยกัน
งามบ่แม่ป้า
งามงาม
คักเนาะ ซับนี่แล้วเฮือน
แบบนี้ก็เป็นตาอยู่แต่เช้าแล้วอ่ะ
ถ้าได้แล้วเว้า
ทีมงานกับพักกันเร่งเบิดมือมื้อนี้ฮะ
ซอยกันซอยกัน
ช่วยกัน
พูนบ่เทิดแหละตอกหลายพูน
ตอนนี้ยังตอกแลนผากระจาด
บ่เทิดนี่ก็เป็นเนาะบ่เทิดเนาะ เออก็นึกว่าเพิ่นบ่เป็นเด้ บ่ได้แฮงเก่ง
เพิ่นเฮ็ดแต่เช้าพอดีกับลุง
เออเฮามาเพิ่นมุงสิแล้วได้ฮะ
โดย
เก่งเก่งเก่ง
หัวได้ไหมพ่อแพทย์ หัวได้ไหม
ว่าแบบใดเบาลิ
เดี๋ยวว่าหัวแบบดีใจเด้
โอ้ดีใจอยู่
เอาลิมักพังเสียงพ่อแพทย์หัว
<laughs> สิบ่
ว่าหัวจะปกติจะดู
เดี๋ยวนี้เล่า <laughs> สิแล้ว โอ้ยพอหยอกว่าหัวกันพี่น้องเอ้ย
ข่าวประตูสุดท้ายบ่ได้ออกไก่ห่างสังกะสีไปที่บ่เถิด
ไม่เส้นนี่ไม่เส้นนี่ยังเหลืออยู่หกโตเนาะก็พอดีนะ
พอดีปรับเลยชื่อมา
พอดีพอดีเพราะว่าเราเอาเพื่อตามที่เพื่อไว้กับพอดีเนาะ
พอดีเคยเคยเห็นเดือนแล้วมันบ่อยากโทษกันเฮา
สุดยอดอลีเบาอลี
ไล่คมไว้หน่อยนึง
อันนี้เพราะว่าบางทีเรามีแนวเฮ็ดไว้หั้นนะเนาะเผื่อไว้ลำโตสองโต
ป้าโต
สามสี่โต
บ้าจัดโอเก่งอะลี นี่คือจอมยุทธได้นี่
จอมหยุดเด้นี่
แน่น เพราะว่าคาดคะนี้ไม่ผู้ดีเป๊ะเลย
จอมหยุดเด้นี่
จอมยุทธจะดีพี่น้องเอ้ย
พอลิ
อย่าเว้านะสวัสดี
เฮ็ดหยังเบาลิ
อย่าไปเยี่ยมกับใครเลยพูดพูดพูดเยอะเบาบด
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา พอแพทย์เรื่องผากระจาดต่อ
พากระจาดยังรอท่าบ่ไผ
จังได ตอนนี้ทางบาบอสเพิ่นนั่นอยากใส่ไม้เส้นหัก
คือ
ถ้ารอผ่ากระจาดมาก่อน
ใช้ไม่เช่นไปก่อนก็ได้ เพราะว่าคือข่อยโทรหาเพิ่นกินแหละเพิ่นก็ยังบอกว่าอีกชั่วโมงหนึง
ใส่ไม้เส้นมาก่อนบ่บาบอส ขาดมาอีกชั่วโมงหนึ่งอีกแล้ว
โทรอีกก็สิอีกชั่วโมงหนึงคือเก่าแหล้ว
ตอนนี้ก็ใกล้จะฮอดสี่โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
อดท่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเวียกหลายบ่าวกำไพ
สี่โมงเลยเนาะอดใจรออดใจรอพี่น้อง
โอเคพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์แหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ได้บ้านสาวใบบ่าวเทิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นว่ามื้อนี้บ่ พี่น้องเอ้ยบาวบอส มื้อนี้เพิ่นพักผ่อ้น
นี่ละโอ หลังใหญ่พอสมควรเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ๆๆมาเบิ่งมุมทางนี้บัดนี้
ในแห้งหลายแล้วเพิ่นจะมา ตัด ไม้
นี่พี่น้อง คักคักคักพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องจังไดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ